สาหร่ายคุนามิสึนามิ กำลังดัง
โอ้ทำอะไรกันเนี่ยพูดผิดตลอดเลยนะเนี่ยลุงพี
นี่ก็ อะไรเนี่ยตัดผมตุ๊กตาน้อยนะ
ไม่ใช่นี่มันตัดผมตุ๊กตาน้อยกัน
นี่ไง ในคลิปมันกำลังดังส่วนนี้พรีเมียมอันนี้เดี๋ยวแม่เขาอ่านก็จะ กล่องจุ่มนี่กล่องจุ่ม
โอ้โหมองไม่เห็นสะท้อนมากเลยนะคะเนี่ย
K-pop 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 มาดูว่าเขาทำอะไรไว้ แล้วอันนี้มีอันนี้ด้วย
โอ้โหมาม่ารูมิ
มาม่าลูมิ อยู่ที่ว่ารูใหญ่ไหม <laughs> มีอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ไม่รู้อะไร
ใช่มาจุ่มนี่ห่อสาหร่าย
อันนี้เป็นสาหร่ายโซอี้นี่สาหร่ายโซอี้นี่เป็นไง มีสาหร่ายโซอี้ด้วยอยากรู้อันไหนก่อนอยากรู้อันไหนก่อนคะพิมพ์มาเลยค่ะอยากรู้อันไหนก่อนพิมพ์มาเลยค่ะ
ใช
เอา
่
โอ้สาหร่ายคุนามินี่ก่อนดีกว่า
ลูมี
อ่ะดูดิเนี่ยทำไมรูมันใหญ่จังอ่ะ ลองดิเปิดดูดิ อ่ะโชว์ดิโชว์ดิเปิดดูดิ่
นี มันสะท้อนเก็บไปไหม
มันทำยังไงเวลามันกินยังไง
เอาใส่เข้าปากไม่ได้
อ๋อมันก็ไหลลื่นไหลลื่นออกไปอย่างเงี้ยเหรออ๋อกินปุ๊บขี้ปั๊บ
เอื้อ
<laughs> กินปุ๊บขี้ปั๊บ อ๋อเป็นพวกกินปุ๊บขี้ปั๊บ อ๋อ
ต่อไป อะไรต่ออะไรนะ นี่ หม่าม่าโอเคไปค่ะ
มาม่าซังเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มาม่าซังเหรอ
ไม่อันนี้หม่าม่าลูมี
มาม่ารูมิอ่ะลองดูดิ
แกะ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  เมื่อไหร่มันจะแกะได้
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
โอ้โห อะไรอ่ะ เอ้าเขามีข้อความด้วยมาอ่านดิ
ไม่ใช่ข้อความ
ตะเกียบอ๋อเป็นตะเกียบมีแบบบอกแบบเป็นตะเกียบเป็นสาหร่ายอะไรแบบนี้ด้วยนะอะไรอ่ะ
ไข่ เข้าไปเอาไป
อ่ะข้างในมันมีอะไรบ้างอ่ะเอาโชว์ดิเอาโชว์
นี่นี่นี่ นี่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 เต็มเลย แต่จะเปิดอันนี้ เปิดอะไรก่อนพิมพ์มาเลยนะคะอันนี้เปิดอะไรก่อนคะ
สาหร่ายค่ะ
โอเค
อ๋อเขาฉีกแบบนี้เลย อ๋อ
เอาสลายสลาย สลายไม่ได้ระบายสีมา ต่อไปตะเกียบ เอาเปิดทางไหนเนี่ยโอ้โห
อ๋อมีที่ฉีกให้ด้วยโอ้โหพร้อมรับประทานจริงๆเลยค่ะ โอ้ ตะเกียบปิวอ่ะ
ตะเกียบอยู่ตะเกียบอยู่ เนี่ยตะเกียบสิคะ เหมือนกำลังเต้นรำที่ดี
อ๋อ มันขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แต่แป๊บนึง
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จมีอีกเหรอ
ไม่
อุ้ยทำไมพ็อปมันเยอะจังอ่ะ
มีอีกครับผม
มีอีกมีอีก
นี่มาม่ากำลังกิน
โอ
อร่อยจังเล้ยค่ะเสร็จแล้วมีเนี่ยค่ะไม่รู้จะสุ่มได้เลยคะเดี๋ยวขอตัดก่อนนะเอาโอ้ยเฉย
อะไรอ่ะ อ่ะมันมีรูอยู่เหรอไม่ใช่เหรอต้องตัดด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อลุ้นจังลุ้นจัง
ลุ้นจังจะได้โซอี้หรือลูมี่สองตัวนะได้โซอี้อยู่ดีเลย โอ้แป๊บหนึ่งค่ะ ผลแล้ว
อุ้ย โอ้โห แบบเยอะมากเยอะมากจริงๆเยอะมากจริงๆ โอ้อ่ะมีตัวอะไรบ้างอ่ะอธิบายดิอธิบายดิ
มีลูมีน่ารักด้วยเป็นวัยเด็ก
ลูมิวัยเด็กเออลูมิวัยเด็กแล้วอะไรอีก
มีตุ๊กตาโซอี้หลายตัวมากเลย
อ๋อเป็นโซอี้หลายตัว
แต่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นหน่อย
อ๋อ เออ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 ่
นี มาต่อไป นี่อันนี้เราทำไปแล้วนี่น่ารักไหม นี่
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นตุ๊กตาน้อยเอาไว้เล่นนี้บอกรักยาย
อ๋อบอกรักยาย
นี่เป็นผมหน้ามัดแต่แท้จริงมีผมแล้ว
อ๋อแปะเพิ่มเหรอ
<laughs> นี่ผม ใช่
วิกผม
ใช่นี่
อันนี้อะไรอ่ะโซอี้มันทำอะไร
โซอี้เอาไว้เก็บของเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ต่อไปกล่องชิ้นสุดท้ายรางวัลใหญ่เลยได้อะไรอ่ะ
อ่า
โอ้โห วันนี้เรา
ก็เรียกว่ากล่องอะไรเนี่ย
กล่องจุ่มเค้กป๊อปฮันฟริกค่ะ
โอ้โห
ใหญ่มากเลย เราเก็บกันนะคะ
ใหญ่เกิ น
นี่ เอื้อ
โอ้โอ้โห ข้างในจะโดนอะไรไหมเนี่ย
แพ็คไว้อย่างดีโอ้โห
อ๋อแพ็คไว้อย่างดี
คือแกะอะไรเนี่ย แกะเหมือนของกล่องสุ่มธรรมดาเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ดูซิจะได้ โซอี้โดมิหรือตัว secret พิมพ์มาเลยนะคะอันนี้ค่ะ
เออ
แม่
ได้อะไร
คิดว่าจะได้มีล่ะแม่
มีล่า
โอเค
มีล่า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  ไหนดูดิ ไหนดูดิไหนดูดิ
เป็นจากกุชชี่นั่นนะคะแต่สวยนะคะ
ไหนดูดิอ่ะเซอร์ไพรส์เร็ว
1 2 3
เออ เรียกว่าอะไร
มีล่ามีล่าหรือไล่มีล่าอ่านว่ามีล่า
อ๋อ M อะไรอ่ะ
MIRA
อ๋อมีล่ามีล่ามีล่าอ่ะได้หมดอ่ะไป
บ๊ายบาย